ฉลูพ่อวัว พ่อวัวแม่วัว คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์สี่อายุหกสามย่างหกสี่ ประตูงานก็ถือว่าเปิดนะ นะ ประตูใจก็ถือว่าเปิด แต่ช่วงนี้จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง มีดวงไปวัดไปถือศีล ปลีกวิเวกอยู่คนเดียว อยากจะพักร้อน อยากจะพักใจ ไม่อยากยุ่งกับใคร เออ นะคะ อ่ะ ประตูเงินเปิดจ้ะ เงินได้จากงาน เงินได้จากผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ แต่มีจุดรั่วไหลนะ เงินเงินทองทองเนี่ยนะคะ ประตูรักปิดจ้ะ ปิดเนี่ยบางทีคนที่บ้านป่วย คนที่บ้านไม่สบาย หรือว่ารู้สึกไม่อยากคุยกับคนที่บ้าน รู้สึกไม่อยากคุยกับคนในครอบครัว เบื่อผัว เบื่อลูก เบื่อเต้า เบื่อไม่มีเหตุผล ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้ว ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ดวงยังถือว่าดีอยู่นะจ๊ะ จังหวะวันที่ไม่ค่อยดีช่วงปลายสัปดาห์นะ สิบสอง สิบสาม เนาะ สุขภาพสัปดาห์นี้ ถ้าแข็งแรงมาก่อนหน้านี้ หรือเพิ่งฟื้นไข้ปลายสัปดาห์ ระวังก็จะกลับมาเป็นซ้ำ ถ้าแข็งแรงดีระวังป่วย เป็นฟิลป่วย ลาพักร้อน นอนซม หรือช่วงสายๆบ่ายๆเย็นๆเนี่ย รู้สึกนอนไม่ค่อยอิ่ม นอนไม่ค่อยพอ แอบไปงีบสักหน่อยเป็นการเติมกำลังก็ได้ นะคะ คุณจะได้ข่าวไม่ค่อยดีของคนอื่น หรือมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของคนในครอบครัว หรือปัญหาของคนในครอบครัวทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจ ใครที่เพิ่งผ่านการสูญเสีย จะเสียอกเสียใจในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ต้องใช้เวลาเยียวยาหัวใจ โสดโสดไปก่อนไม่ต้องรีบนะคะ ส่วนถ้าใครกำลังคิดในการไปบวชไปถือศีลหรือพึ่งธรรมะเนี่ย อันนี้ดีจะทำให้จิตใจคุณดีขึ้น เรื่องงาน คนค้าขายเนี่ย จะบอกว่าปลายสัปดาห์ยอดขายอาจจะนิ่ง ต้นสัปดาห์ยังถือว่าโอเคอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นต้องขยันนิดนึงเนาะ คนทำงานประจำถ้ายังทำอยู่ ก็จะมี feel หยุดงานเบื่องานอยากลาออกแหละ อยากจะพักแล้วเหมือนกันไม่รู้จะอะไรยังไงดี แต่บางทีมันก็ยังไม่รู้ว่า จะทำอาชีพอะไรดี ส่วนคนที่ได้เงินเก่าได้เงินบำเหน็จบำนาญหรือมีคน support มันก็ มันยังโอเคอยู่เรื่อยๆเนาะ ใครชอบเสี่ยงสัปดาห์นี้อย่าเล่นเยอะนะจ๊ะ นะ จะเสียเงินเกี่ยวกับการซื้อแว่นสุขภาพซ่อมสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีคุณน้อง ขอบคุณมากค่ะนะคะ มาต่อจ้ะ วัวที่เกิดพศสองห้าหนึ่งหก อายุห้าสิบเอ็ด ย่างห้าสิบสอง ประตูใจปิด ประตูงานปิด ออกจากงานตกงานป่วยไม่สบาย ถูกแทงข้างหลัง ปวดหลังอารมณ์ไหนนะคะ วันที่ เจ็ดแปด ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ แต่ดีสำหรับคนที่เป็นหมอ หมอนวด เอ่อ หมอฝังเข็ม หรือคนที่มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะทางกด เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ กดสิวกดฝีอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะ เออ ก็ถือว่าโอเค งานก็มีเข้ามาอยู่งานค่อนข้างจะเยอะ แต่ระวังทะเลาะ ประตูเงินเปิดจ้ะ ประตูรักก็เปิด แต่จะมีดวงที่หลายๆคู่อาจจะห่างเหินกันนะ คนโสดจะเจอรักแดนไกล คนที่โสดบ้างไม่โสดบ้างรักๆเลิกๆเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆกลับมาแล้วหายกลับมาแล้วหายเนาะคนที่อยู่กันแบบเพื่อนบางทีก็รักไม่ค่อยหวานจืด ถ้าคุณรักใครชอบใครในช่วงนี้คุณจะทุ่มเทให้เขามากเป็นพิเศษและมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ไกลด้วย ไพ่ใบนี้ต้องดูที่สถานะ สถานะคือหนึ่งถ้ามีเข้ามาเนี่ยถ้าโสดจะพบรักแดนไกลถ้าอยู่กันมานานแบบรักๆเลิกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีก็ความสัมพันธ์ก็เป็นแบบนั้นหรอกมันตัดกันไม่ขาดเนาะ ส่วนใครที่กำลังวางแผนที่จะซื้อรถซื้อบ้านหรือทุ่มเทใช้ชีวิตด้วยกันหลังจากเจออุปสรรคปัญหามาเยอะเนี่ยมันบอกว่าไปต่อมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสสมหวังมีโอกาสเปิดตัวเรื่องรักแต่ที่สำคัญคนโสดทั้งหลายเนี่ยสิจ๊ะยังไงสายปาร์ตี้มีดวงเดินทางจ้ะ เดินทางไปที่สวยๆไปคาเฟ่ไปที่บรรยากาศดีไปดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ไปปาร์ตี้กับคนในที่ทำงานไปกับคนในครอบครัวหรือแม้แต่ไปเดทก็ได้นะจ๊ะสัปดาห์นี้เนาะต้นสัปดาห์ไม่ดี เจ็ดแปด ไม่ค่อยดีหลังจากนั้นดียาวจนถึงวันที่ วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสามเลยจ้ะ เรื่องงาน มันบอกเอาไว้เลยว่า คุณกำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จ จะต้องลงทุนให้ได้จะต้องได้งานนี้จะต้องออกจากงาน จะต้องตั้งใจทำงานของตัวเองให้ทนให้นานเพื่อความสำเร็จเพื่อความสมหวัง ถ้าใครทำธุรกิจอะไรที่มันใช้เวลามันหมายถึงความมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นลูกค้าจะติดเงินจะเข้าแต่ช่วงต้นสัปดาห์อาจจะมีปัญหาหน่อยหรืออาจจะมาจากสุขภาพของคุณก็ได้นะคะเอาเป็นว่างานดีจะออกจากงานไหมออกจะลงทุนไหมจะลงทุนดีไม่ดีฉันก็จะลงใครเตือนบางทีฉันก็ไม่ฟัง นะคะจะซื้อรถใหม่ได้ไหมจะซื้อรถใหม่ได้ จะไปเที่ยวได้ไหมจะไปเที่ยวได้ จะไปหาคนนั้นคนนี้ไหมจะไป ตกงานอยู่จะได้งานไหมมีโอกาสได้งานเป็นงานที่ต้องใช้สื่อต้องเดินทางหรืออาจจะอยู่ไกลหรือเป็นงานที่ต้องเหนื่อยหน่อยนะให้อดทนนะจ๊ะ เออเนาะสู้ๆความรักก็ว่าไปแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยจะบอกเลยว่าคุณจะแข็งแรงขึ้นถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อนหน้านี้ถ้าเดินไม่ค่อยถนัด ก็จะ ถ้าใครที่พักฟื้นมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุอะเนาะคุณจะค่อยๆเดินได้แต่ยังบางทีมันอาจจะยังเดินไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่มีปัญหาเรื่องสุขภาพแข็งแรงขึ้นจ้ะ เนาะดื้อนิดนึงนะเพราะฉะนั้นคนมีคู่ระวังทะเลาะ นะคะมาต่อจ้ะนะคะมาต่อที่คุณที่เกิดพศสองห้าสองแปดอายุสามสิบแปดย่าง สี่สิบ ประตูงานก็ถือว่าเปิดนะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดกับวันที่แปดใบแรกได้ไพ่มนุษย์ มีสี่ขากระแทกประตู ใจร้อนไหมแบบนี้ต้องระวังความใจร้อนระวังลืมกุญแจระวังลืมของระวังอารมณ์ของเราเนี่ยแหละนะคะแล้วจะมีดวงแบบปุบปับเดินทางแบบรีบๆด้วยบางคนก็จะเจอคนมาหาเรื่อง มากระแทกประตูมากระแทกใจมาพูดทำให้เราหงุดหงิด ไพ่ใบนี้ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมถ้าคุณไม่ใจร้อนใจเย็นๆรู้จักฟัง มีคนเมตตาช่วยเหลือนะจ๊ะอ่ะดูฐานดวงของตัวเองแล้วเนาะประตูเงินเป็นยังไงประตูเงินก็ยังเปิดจ้ะ ใช้เงินเก่งด้วยหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมหมดไปกับการเลี้ยงงานปาร์ตี้ ถ้ายอดขายไม่ค่อยดีมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองก็ยังมองว่ายังได้อยู่ประตูรักล่ะเป็นยังไง ประตูรักได้ไพ่นอนฝันถามว่าเปิดไหมมันก็เปิดแต่มันเป็นประตูแห่งความฝันน่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะ ในนี้มันบอกเลยว่าถ้าคาดหวังมากเกินไปอาจจะผิดหวัง บางคนจะมีไฟอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ในช่วงแรกๆแล้วไม่ทำคิดแต่ไม่ลงมือทำสำหรับบางคนเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยดี แต่สัปดาห์นี้จะโดดเด่นและดีมากเป็นพิเศษสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการ create การวางแผนถ้าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการ present งานวางแผนงานนี่โอเคเลยนะส่วนการลงมือทำว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน เนาะยอดขายก็ดีบ้างไม่ดีบ้างแหละ คนทำงานประจำงานอาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในนี้มันขึ้นไพ่ถ้วย แต่ถ้าเอาถ้วยมารวมกันเป็นเจ็ดสิบ เลขสิบมันก็หมายถึงว่า มีโอกาสที่งานจะเป็นไปตาม step ระดับหนึ่งติดขัดระดับหนึ่งแก้ไขได้ส่วนหนึ่งปัญหาเก่ายังคงอยู่ เนาะหลายๆคนคิดเอาไว้เต็มที่เลยคิดเอาไว้แต่ยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นลงมือทำซะฝืนดวงสักนิดนึงเนาะ นะคะเหนื่อยปลายสัปดาห์จะได้พัก ความรัก คนโสดทั้งหลายหรือแม้แต่คนไม่โสดคุณจะมีความคาดหวังในตัวของคนที่คุณรัก หรือคนในครอบครัวหวังว่าเขาจะเข้าใจหวังว่าเขาจะทำนู่นทำนี่ให้หวังว่าเขาจะอ่อนหวาน บางทีมันจะไม่ได้ดั่งใจเนาะ อย่าคาดหวังเยอะนะจ๊ะเออแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เจอคนเข้ามานะ เขาก็มาขายฝัน มาบอกว่าจะทำอันนั้นให้จะทำอันนี้ให้ไม่รู้จะทำได้จริงหรือเปล่า โดยเฉพาะใครที่มีปัญหารักๆเลิกๆหรือรักซ้อนนะ เขายังทำให้เราได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยกเว้นอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่วางแผนในเรื่องของการแต่งงานช่วงนี้คุณก็จะทุ่มเท create ทำนู่นทำนี่จะทำให้มันเป็นในรูปแบบไหนอย่าทะเลาะกันนะคะเนาะมาต่อจ้ะสุขภาพรวมๆแข็งแรงดีอยู่ระวังพวกความดัน เอ่อระวังน้ำหนักระวังหัวเข่าขานิดนึงนะจ๊ะมาต่อคุณที่เกิดพศสองห้าสี่ศูนย์อายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดประตูงานเปิด ไพ่ใบแรกดีมากเลย ทำงานอะไรอยู่ เป็นนักพูดเป็นนักขาย หรือทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นักประชาสัมพันธ์ประตูวิเศษเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณมีความสามารถทำได้หลายอย่างนะบางทีคุณไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าบางทีคุณก็เป็นคนขี้อายเนาะงานเด่นจากตั้งแต่ต้นสัปดาห์ โทรศัพท์มือถือใหม่น้ำหอมใหม่เสื้อผ้าใหม่ประตูใหม่โอกาสใหม่นะคะประตูเงินเอ๊ะมันขัดมันขัดกัน สัปดาห์นี้ประตูเงินปิดมันหมายถึงค่าใช้จ่ายที่รออยู่ เนาะหรือบางคนช่วงวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะเป็นค่าใช้จ่ายของคนอื่นด้วยบิลค่าใช้จ่ายก็เพียบเลยจ้ะจ่ายได้บ้างจ่ายไม่ได้บ้างจ่ายช้าบ้างจ่ายเร็วบ้างนะคะประตูรักเราเป็นยังไง ประตูรักก็ถือว่าประตูรักเปิดนะ ทะเลาะกับแฟนงอนกับแฟนจะกลับมาดีกัน ไพ่ Judgment เนี่ยมันยังตัดกันไม่ขาดหรอกจะกลับมาดีกันแบบไหนคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมคู่อะไรยังไงก็ว่ากันไป ยกเว้นคุณใจถึงจริงๆไม่เอาแล้ว ไม่ใจดีแล้ว มันก็หมายถึงว่าคุณจะเปิดไปไปสู่โอกาสใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าถามว่าจะกลับมาดีกับแฟนไหมดียังไม่เลิกคนที่มีปัญหากันเนาะ ส่วนใครที่ โสดมีโอกาสที่คุณจะพบรักด้วย แฟนเก่าจะกลับมาด้วย <laughs> นะคะบิลค่าใช้จ่ายเก่าๆก็เพียบเลย ค่าใช้จ่ายสัปดาห์นี้จ่ายเยอะจ่ายไหวคนในครอบครัวช่วยเหลือหรือมีโอกาสที่คุณจะได้เงินเก่าเงินที่เสียไปแล้วหรือเงินค่ารักษาพยาบาลที่ขอไปแล้วหรือเงินที่ยื่นขอเอาไว้จะได้ได้เงินเก่าเงินที่จะต้องได้อาจจะมาจากคนในครอบครัวก็ได้เนาะ สัปดาห์นี้นะคะมีดวงเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนหัวหน้าอ่ะมีใครจะเปลี่ยนงานยกมือขึ้น ถามว่าดีไหมก็ก็ดีนะเปลี่ยนสังคมใหม่เปลี่ยนชีวิตใหม่แต่ก็อยู่ที่เราเลือกด้วยที่ทำงานใหม่จะขึ้นนรกหรือจะเอ้ยจะขึ้นสวรรค์หรือลงลงไปสู่เนี่ยหุบเหวเนี่ยอยู่ที่เราเลือกเนาะ จะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรใหม่ๆสำหรับคนค้าขายนะสัปดาห์นี้ต่อให้คุณบิลค่าใช้จ่ายเพียบแต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะก็จะบอกว่า ยอดขายจะดีขึ้นอย่างน้อยลูกค้าเก่าๆก็ยังเข้ามาอยู่นะจ๊ะ ใครบริหารจัดการเรื่องการเงินไม่ดีเหนื่อยหน่อยโดยเฉพาะคนที่มีภาระหนี้เก่าหรือ หนี้เก่าเยอะหรือสร้างรับภาระของคนอื่นเอาไว้เยอะก็เหนื่อยหน่อยแต่เอาตัวรอดได้ไหมก็เอาตัวรอดได้ นะจ๊ะ เนาะครบมันครบไหมสุขภาพมีดวงต้องไปหาหมอนะมีดวงจ่ายค่าซ่อมแซมสุขภาพค่าประกันอะไรอย่างนี้ด้วยและมีดวงที่คุณจะได้ไปรวมญาติเจอเพื่อนฝูงคนเก่าๆในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยจ้ะบางคนก็ไปงานกาชาดไปงานบุญเนาะไปทำบุญไปทำบุญกับสภากาชาดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันเพราะมันขึ้นไพ่เนี่ยสีแดงเนี่ยไปโรงพยาบาลไปทำบุญก็ได้นะจ๊ะไปหาหมอก็ได้นะจ๊ะได้หมดเลยหรือใคร จะไปกู้ จะกู้เงินเพื่อครอบครัวเพื่อร่วมทำธุรกิจด้วยกันก็ได้ด้วยในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ อ่ะไพ่ดีกลางสัปดาห์ไม่ค่อยดีบอกไปแล้วระวังนิดนึงนะคะมาต่อ คุณที่เกิดพศสองห้าห้าสองอายุสิบห้าย่างสิบหกและสองสี่เก้าสองอายุเจ็ดสิบห้าย่างเจ็ดสิบหกจ้ะ ประตูใจเปิด ใจดีน่ารักเป็นเด็กน่ารักชอบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็จะได้เจอบรรยากาศเก่าๆคนที่อายุเยอะแล้วลูกเต้าลูกหลานก็มาหาหรือคิดถึงเพื่อนเพื่อนฝูงเก่าๆเจอรูปเก่าๆนะคะเนาะ ให้ดี ประตูเงินไม่ค่อยสู้ดี สัปดาห์นี้หรือกลางสัปดาห์ช่วงวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด ระวังโทรศัพท์มือถือจะมีปัญหาหรือจะอึดอัดใจไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเงินอาจจะหมดไปกับลูกกับเต้าหมดไปกับปัญหาภาระของคนอื่นก็ได้คนอื่นจะทำให้เดือดร้อนหรือเปล่าปัญหาเก่าจะทำให้เรารู้สึกนอยด้วยหรือเปล่าบางคนเสียดายเงินเก่าบางคนเสียดายมิตรภาพเก่าๆแต่บางคนก็คิดเรื่องเก่านอยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้นะเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะว่ามีโอกาสที่หลายๆคนโรคเก่าจะกำเริบหรือมีปัญหาเรื่องสะบักหลังสะบักไหล่เด็กๆก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันประตูครอบครัวคนรักได้ไพ่แบบเนี้ย ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างไม่เข้าใจกันบ้างบางทีคนในครอบครัวมีความลับมีความลับกับเราบอกเราไม่หมดเด็กๆหลายๆคนก็ต้องอยู่ห่างไกลกับพ่อแม่ เออมีดวงห่างเหินห่างไกลจากคนที่คุณรักแต่บางคนก็มีจังหวะเดินทาง ขึ้นไพ่น้ำมาเนาะเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดแต่ว่าต้องระวังของหายเงินหายโทรศัพท์มือถือหายคนไม่น่าไว้วางใจมาหลอกมาลวงโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าที่อายุเยอะแล้วนะจ๊ะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆเด็กๆก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้เป้าหมายหนึ่งก็เป็นเด็กๆด้วยเนาะต้องระวังถูกหลอก อย่าไว้ใจใครนะคะแม้แต่คนใกล้ตัว เนาะ อ่ะไม่พูดถึงเรื่องของความรักแต่ให้ตั้งใจในเรื่องของการเรียนโดยเฉพาะเด็กๆนะจ๊ะมาต่อจ้ะสีเสริมดวงคุณในช่วงสัปดาห์นี้พี่หวานให้ไพ่ใบนี้ เหลืองส้ม นะคะ เนาะ มันหมายถึงการไปต่อความอดทนจะทำให้คุณสำเร็จและสมหวังนะคะ นะการทำบุญเสริมดวง ไพ่ผู้วิเศษอีกแล้วไพ่ใบนี้ผู้วิเศษ สิ่งที่เราตั้งใจบุญเก่าจะส่งเสริมทำบุญกับผู้หญิงนะคะทำบุญเกี่ยวกับ หนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์หรือหนังพวกหนังสือเสียงก็ได้ทำบุญกับมูลนิธิที่เขาเผยแพร่ที่เขาเอาไปทำบุญเกี่ยวกับศาสนา หมายถึงว่าเป็นตัวแทน ร่วมทำบุญน่ะหนังสือเสียงหรืออะไรก็ได้ที่เผยแพร่ธรรมะหรือให้คนอื่นได้มีความรู้ไม่ใช่ความรู้ทางธรรมะก็ได้ทุนการศึกษาเด็กๆก็ได้ด้วยเหมือนกันเอาตามกำลังนะจ๊ะ เลขของคุณคือเจ็ดจ้ะ เจ็ดสี่จ้ะอย่าเล่นเยอะนะเสื้อคนตาบอดก็ได้ เจ็ดสี่